ไป กล้องอยู่ที่ใคร
อยู่กับเรา
มันซูมได้นะพี่สมแบงค์ scroll เมาส์อ่ะ
อ๋อโอเคฮะ
อืม
ดู
ส่วนไฟฉายอ่ะ ถ้าเรามีกล้องในตัวเวลาเรา record อ่ะไฟฉายมันจะใช้ auto
หึ
อุ้ยยานเปลี่ยนตำแหน่ง
เออว่ะ ลงจอดไม่ใช่ที่เดิม
ดูอีหน้าเขียวนะคะ
ได้ยินเสียงเหรอ
ไม่ได้ยินเลย
ได้ยินเสียงครึกครักเหมือนเสียงหินลั่นอะไม่ไว้ใจเลยเอา
เสียงคนปีนเอียเนี่ย
อ๋อเหรอ
ตรงนั้นลงได้อ่ะ
ไปดูไหม
ไป
ดูไหม
สรรหาเหลือเกินทางไปยากๆเลย
แต่จะกลับยังไง
ปีนกลับ
เพราะมันมีทางลงค่ะคุณเธอ อ่ะก็เหมือนทางลงตอนแรกปะ
เออ
อืม
ที่เราเล่นกันตาแรกอ่ะ อุ้ยมันมา
อะไรไหน
เนี่ยข้างหลังเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ อ๋ออีตัวเครื่องปั่นไข่เหรอ
น่าตัวอะไร อ๋ออีมิกเซอร์ ถ่ายมัน
เดี๋ยวเอ้ย <laughs> เอาปั่นหาใครวะเนี่ย
เดี๋ยว
ถ่าย
ไทย
เอ้ย
ไปไหนแหละ
มาเร็ว อ๋อมันวิ่งทางตรงเหรอ
อืม
อ่ะลวง
อ้าวไป
ไปแล้ว
เร็ว
คุณพี่
มันหันมามองด้วยนะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คุณพี่จะขึ้นถึงกี่โมงคะอุ้ย
<laughs> วัยรุ่นเลย ควรลงไปไหม
คนเร็วไปไหม ได้อีก40 เปอร์
หุยลึกไปไหนเนี่ย
โรงงานอะไรสรุป
โอ้ย
ใจ
ใครล่วงวะ
เออมันมีกึกกักกึกกักอะ ไงตัวมันเปิดปิดเปิด
อยู่บนหัวดูดีๆด้วยนะ
นี่ไงดาวบนหัวระวัง
ทำไงอย่างนั้นอะ
ถ่ายได้นะถ่าย
ส่องไฟส่องไฟมองไม่เห็นเลย เออ
ได้ไหม
ได้ ซูมนะฮะ
<laughs> อ
เอาให้หีมดเลยไหมเอาปลาดาวให้หมดเลยไหม
ให้หมดเลยอ่ะ
เหรอเฮ้ยอะไรอะไรตรงนู้น
หืม
นู้นอะไรขยับตรงนู้น
เฮ้ย ตัวดำๆตัวดำๆ
เห็นปะ
ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
เห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
หลังประตูเหรอ
น่ะขวามือ
ฝั่งขวา
ขวามือขวามือ
ตรงหลืบอะ
ขวาดำดำ
อ๋อเออ
น่ะน่ะ โหสองตัวไม่ใช่ตัวเดียว
อะไรอะว้าว
โอ้มันจะหลัง
โอ้ โอ้ยโอ้โหโคตรแรงเลย เดี๋ยวอะไรเนี่ย
มิกเซอร์อีมิกเซอร์
stamina หมดแต่แม่งระเบิดปลาตาเหลือ1%กลับดีกว่า
โอ้ย
แล้วกลับทางไหนยานอยู่นู่น
ทางนี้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 
มันระเบิดใส่
โอ้โหระเบิดดังตู้มเลยอีดอก
มันไม่ได้วิ่งชนใช่ไหมมันเป็นผีระเบิดเหรอแบบเดินมาแล้วก็ตู้มเหรอ
ไม่รู้ วิ่งหนี
<laughs> ไปและกลัว
ไอ้ฮะ ตลก เย้กลับถึงบ้าน อย่างสดใส
แล้วดูดิคือโลกสดใสไปเลยอยากคิดสภาพดู <laughs>
เออโอ้ยมันหนีบขา
เอ้า <laughs>
มีคนลงไป
ทำนานจังอะ
เออทำไมมันนานจัง ไม่น่าใช่แล้วมั้ง
วิดีโอยาวเหรอ
สรุปกล้องบั๊กแน่นะ
หมดอะถ่ายหมดอะ100%อะ
ไม่เห็นมาเลย
กล้องบั๊กหรือเปล่า หรือ1,700นะ
อืม โอเค
1,300
ต้องเหมือนตอนนั้นที่เราถ่ายได้หลายๆตัว
อ่า
อืม
มาแล้วเคอรี่
ต่ำ
ปิ้งโอ้ คุณพี่ไม่ถนอมสินค้าเลยค่ะรีพอร์ต
เราขอแบบไอ้ตานั้นได้ไหมตา
ช่วยด้วย
ตาที่เจออีหอยทากอ่ะ
โอ้ยล่วงล่วงโอ้ยเกือบโอ้ยล่วงล่วงโอ้ย
อ้าว
เกือบล่วง
<laughs> เรื่องอะไรอ่ะ
นุ่น
ล่วงเนี่ย
ลวงของไปแล้ว
อ๋อ เอา
เราขึ้นยังไงอ่ะ
อ้าว
อ้าวเฮียอะไรครับ
อ้าว
ได้แล้วได้แล้ว
อ๋อได้อยู่ได้อยู่เออเออโอเคไป
กระทืบขึ้นมา โดนประตูมันผลักอ่ะ
เราอยากได้แบบตานั้นนะตาที่ยอยทากมาปวด
อีหอยทากกลายเป็นตัวอะไรที่ดูแบบไม่มีผิดไม่มีภัยที่สุดแล้ว โอ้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 
แง่ละยืนแต่ละคนยืนอยู่ข้างบน
เป็นตัวที่ไม่มีพิษมีภัยที่สุด
เฮ้ยทำไมมาอยู่บนนี้ล่ะ
โอ้เกิดสูงจังแล้วไง
อืม เหรอ เหรอ
เขาขยันเปิดไมค์ในเกมแล้วกัน
ฮัลโหล
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เสียงมันดังด้วย หูจะแตก
เออ อุ้ย
เฮ้ยอะไรปลาดาว ไม่ใช่ ท่อแอร์
มันคงไม่มา Happy New Year ตั้งแต่หน้าประตูหรอกมั้ง
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้น
โหมีสองทางอุ้ยอะไรอ่ะมีสอง
โ
เปิด
ทางเลยอ่ะ
ห
ปิดเปิดปิดนะ ฮัลโหล
โอ้ยตกใจ
โอ้ย
<laughs> เสียงคนดังอ่ะ
หลังหลัง
อะไร
อะไรหลัง
หลังที่อะไรตกมาไม่รู้น่ะ มันตัวน่ะ
อุ้ยตัวเหี้ยอะไร
พูดตัวอะไร
อีโอ๊ตโดนอุ้ม
ไม่ใช่กู
โอ้โดน
กูไง
โอ้โห ตากล้องกู
วางแรงมาก
กูไง กูไงกูไงกูไงคนถ่ายไง
เหมือนจับทุ่มเลยอะ
อุ้ยน่ากลัวจังวะ
เดี๋ยวโอ้โหเหี้ยสามประตู ตัว
เป็นงู
อะไร
ว้าย มันมุดรูเข้ามาได้เอออุ้ยเกือบตาย
โห
ไปแล้ว
เอาไงดีวะ
เลือดหายไปจิต
เอาไงดีอะเรานั่งนิ่งได้ปะแล้วมันจะไม่มาปะ
ลองมายืนตรงเนี้ยแล้วประตูแม่งเปิดพร้อมกัน3 บาน
จำทางกลับได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่
ตอนนี้ไม่ได้ละ
เฮ้ย น่ากลัวจัง
<laughs>
ประตูไหน
ว้ายมันมา
ไหน
ข้างหลัง
โอเชดเค
ตันปะเนี่ย ลงไปอีกเหรอ
ไม่ตาย
มันมาใช่ไหม
หา
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> โอ้
ใช่ แล้วก็ขึ้นไง
โอ้ยหยุดเบียด ถ่ายยากเนี่ย ขยันเหลือเกินชนตากล้องเนี่ย
เฮ้ยมีอะไรอยู่ฝั่งนู้น ยืนอยู่
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรวะ ประตูปิดไปละ
อ่ะหลุดไปละ
อ๋ออยู่นอกประตูเหรอ
เออ
เอา
ทางกลับตรงไหน
อ่ะ
เฮ้ยห้องอะไรอะ
นั่นน่ะสิ
ใครหัวเราะ ใครหัวเราะหัวเราะอีกแล้ว
มีเตาผิงด้วยอ่ะ
อุ้ยตันค่ะตัน ตันค่ะตัน
ทำงาน
วู้
ได้แล้ว
วู้ โอ๊ย ไป อีนี่หรือเปล่าที่ยืนอยู่ฝั่งหนึ่งอะ
ทางไหนดิเอาทางนี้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 กลับ ทางนี้อุ้ย
กลับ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 
โอ้
ทางนี้
โอ้
อุ้ยเต่าหอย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  วิ่งอ้อมสิ
กูไปค่ะ
โอ้ stamina หมด
โอ๊ย กูแตก
โดด
อุ้ยข้างหน้ามีประตูอ้าว
แต่กล้องตายเหรอ
ตากล้องซ้าย
โอ้ยเกลียด โอ้ยเฮียโดนเด็กแทงอีเด็กเป็ดอีเด็กเฮีย
แหมเอาอะไรมาไม่ตายทิ้งกล้องหมดเลยแต่ละคนเนี่ย
ไป
เออเดี๋ยวจะไปเก็บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนโอ๊ยเอ้า
ทางนี้ทางซ้ายทางซ้าย
โอ๊ย เดี๋ยว กดอะไรอัดวะ
หอยฉีกซ้ายฉีกซ้าย
หมด
อะไรดังทับวะ
กล้องหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอเค
กลับ
ทางกลับอยู่ไหน
ตรงไปเลยตรงไปเลย
ตรงใช่ไหม
คิดว่านะ
จริงปะเนี่ย
ไม่น่าใช่นะ
เขาว่าไม่ใช่อ่ะ
แต่ว่าทางออกมันน่าจะแบบมีหลายทาง
เจอแล้วเจอแล้ว
เออห้องนี้แหละห้องนี้แหละทางนี้ทางนี้นี้ฉันจำได้
ทางขึ้นทางขึ้น
ไม่ใช่ละ
เฮ้ยอาจจะใช่ก็ได้เพราะไอ้ตัวนี้มันมาไม่ใช่เหรอ
ทางนั้นแหละ คิดว่าทางนั้นแล้วมั้ง ที่เจอแอร์รอบแรกอะที่คิดว่าปลาดาวอะ
นี่นี่นี่
ไม่เดี๋ยวฉันทบทวนให้
เอ้ยอย่าเพิ่งหมดนะมึง stamina
เฮ้ย ฮะ
อ้าว
เดี๋ยว
อ้าวไม่ใช่ห้องตัน
อ๋อ
ชิบหายละ
แสดงว่าห้องใกล้ๆอีกห้องหนึ่ง
จะทำได้ไหม
เดี๋ยวรอชาร์จ stamina ก่อน
ทางนี้ปะ
ทำได้หรือเปล่า
เออลองมาดูดิ
ใช่ปะ ไหนต่อ เอ๊ะโอ้ย
เชีย
ตัวเหี้ยอะไรอุ้ยตัวน่ากลัวชิบหายเลย
เจอแล้ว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 
เดี๋ยวทางนี้
ไปไปไป หน้าขาววิ่งมาแล้ว
ไปแล้ว ว่า stamina หมด
ใช่แหละ ใช่แล้วใช่ใช่ใช่แล้วใช่แล้วดิ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เชียร์ชาร์จ stamina ก่อนเดี๋ยวกูจะวิ่งยาวๆเลยเหี้ย
ดีครับยอดวิว 20,000 ถือว่าตื่นเต้นสุดๆ โอ้ยน่ากลัว
ขอได้อย่ามีอะไรจังไรมาขวางทางก็พอ
หอยทากตามมา
ฮะ
ปล่อยทาก
หอยทากตามมา
โอ้โห โหยโหยโหย
เฮ้ยอย่าเพิ่งปิด เปิดมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
แต่อีนางนี่
ไหน ขอดูชะตาชีวิตของตากล้องคนแรกหน่อยสิ Hospital Bill
สา$2
โอเค
เร็วเหลือเกิน
โอ้โห
โอ้โหพุ่งมาจากมุมมืด
มาถึง
โอ้
<laughs> โดนชน
เออ
เข้าไปในหลืบแล้ว
แล้วก็โดนทุ่มอยู่ในนั้นแหละ
อุ้ยตัวอะไรลอยออกมา
โดนทุ่มออกมาจากหลืบ
ยอดมนุษย์ทะลุลืม
โอ้โหหน้าใหญ่มากหน้าใหญ่มาก
นายใหญ่
เอา
อะไรอ่ะ
เริ่มมีคนโกรธแล้วค่ะ
โดนเบียดโดนเบียด
ยอดวิวนิ่งไปแล้วอ่ะ
2,300
2,300ขอให้ถึง นี่เราวิ่งเข้าไปตรงนี้แล้วเจออีตัวนั้นนี่นา
ใช่เจออีเด็ก
ซูมจังอะคนเนี้ย ได้ยินเสียงด้วยอ่ะ
กู1,900แล้วอ่ะ
อ๋อมันมีเสียงด้วยเราไม่ได้ยินเสียงมันเลยอ่ะ
โอ้โห 700
สภาพก็ตัด
ไม่ถึงหรอ
อ่า
Save to desktop
อีไฟ โอ้ย game over ค่ะ
The channel is took off เลยเหรอ
Stop making video
เดี๋ยวเราต้อง ไปก่อน
<laughs> เยียด้วย
เยี่ยดี
แล้วก็ <laughs> ติดอะไรกันอยู่ตรงนั้นแล้วล่ะ